ครับผม
สวัสดีครับผมไปพยัคฆ์ไร้เกิด
วันนี้เจอกับ
เจอกับฉัตรเพชร
เคยเจอมั้งยัง
ยังครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
113
วันเช้ามาเป็นไง
เกิน 1.4
ตอนนี้ผ่านแล้วนะน้ำหนักนี่มันใหญ่ไหมหรือมันเล็กหรือมันพอดี
พอดีครับ
พอดีคุมกี่โลรอบนี้
คุม2 กิโล
น้ำหนักของเราปล่อยๆชกมาถึงร้อยยังนี่
55 ยัง
เท่าไหร่
ประมาณ40-50 ครั้ง
สี่ 50 3ไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะไฟเดียว
ไฟเดียวเราเป็นคนไอ้มวยประเภทยังไง
มวยเข่าครับ
ไอ้นู่นประเภทเดิน เราน่าจะลอยกว่าเขามั้ง อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ลูกหลานจากจังหวัดสงขลาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่แรก
ก็เป็นกำลังใจด้วยครับแจ้งเกิดแน่นอน
โอเคข้อจูดีนะวะเอาละสิครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อ
ฉัตรเพชรเกียรติธัญดา
วันนี้เราเจอใคร
เจอแบบไปพยัคฆ์ครับ
เคยปะทะกันมายัง
ยัง
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
113ครับ
113เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้างน้ำหนัก
ก็ พอดีครับ
พอดีเลยนะก็วันนี้มาสองคนเนี่ยมาพร้อมลังสตาร์นะ
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่จังหวัด
นครพนมครับ
กี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
เราประเภท
ก็ได้ทุกอย่างครับ
ขายกันหมดนะ อ่ะเราชกมวยมารวมๆ50 กว่าครั้งได้ไหม3ไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะ2ครับ
ชนะ2ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
112ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
แล้ว56ครับ
คุมกี่โลรอบนี้
ก็ 4-5 โลครับ
อ่ะคนจากจังหวัดฝั่งนู้นนะอ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะคู่แรกวันนี้ช่อง 3บอกเลยเชียร์หน่อยวันนี้
ครับฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
เฮ้ยบอกโอเค อ่ะขอให้โชคดี